สนามบินดอนเมืองฝนตก ตอนนี้กำลังจะไปสกลแล้ว มาพร้อมฝนเลย ฝนตกแต่เช้า
ถึงสนามบินสกลนครแล้วอากาศ มืดมาเลย เราจะไปทำบุญกันนะวันนี้สกลนครนครพนม2 จังหวัดพอ โอเค เดินทางมาถึงแล้วสกลนครเดี๋ยวไปนครพนมกันไป
สวัสดีจ้า ไปทำบุญขึ้นเครื่องจากดอนเมือง ฝนตกวันนั้นจัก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 แต่ก็ไปเพราะตั้งใจไปแล้วพอขึ้นเครื่องจากดอนเมืองลงเครื่องที่สกลนครตอนเช้าพอลงเครื่องปุ๊บจุดประสงค์เพกต้าขอไปพระธาตุพนมก่อนเพราะพ่อบอกว่าขับรถจากสนามบินสกลนครไปพระธาตุพนมไม่นานพ่อเพกต้าพาไปพ่อเพกต้านำร่องไปนอนอยู่ที่ปลายทางแล้วก็รอรับเพกต้าจากสนามบินแล้วก็พาไปพระธาตุพนมจุดแรกแต่ก่อนที่จะถึงพระธาตุพนม หิวจะหิวก็เลยรับประทานอาหารเช้ากัน ที่ หน้าวัดพระธาตุพนมนั่นแหละเป็นร้านอาหารชื่อร้านยากุซ่า
เมนูร้านยากุซ่าวันนี้เรามาถึงนครพนมแล้วอยู่หน้าพระธาตุพนมดูเมนูดิเนี่ยพ่อเพกตาถือเมนูโคตรใหญ่อ่ะพอกินข้าวก่อนเข้าไปพระธาตุพนมโอ้โห เป็ดย่าง ยากุซ่าธาตุพนมตอนนี้เรามาแวะทานข้าวก่อนเข้าไปที่พระธาตุพนมต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวเป็นลม แวะร้านนี้เลยเพราะว่าใกล้สุดแล้วหน้าพระธาตุพนมเลย
มีเมนูปกติเลยแต่ที่เพกต้าสั่งเนี่ยเรียกข้าวเปียกเส้นหนึบมากน้ำซุปก็อร่อย
ก๋วยจั๊บยวนเขาอร่อยอ่ะ อร่อยจริงจัง น้ำซุปนี่รสเด็ดเลยอ่ะ
แล้วก็เมนูพี่แรกกินเป็นก๋วยเตี๋ยวรสชาติเขาดีนะ
คืออะไรอ่ะบะหมี่เป็ดเหรอ โอ้ยดูดีวะเฮ้ยโอ้แบบเป็ดเป็นเป็ดอ่ะบะหมี่เขียวบะหมี่หยกด้วยเสิร์ฟพร้อมน้ำซุป บะหมี่เป็ดน่ากินมากอร่อยไหม
กินกันอย่างอร่อยอร่อยชิมกันไปชิมกันมาเพราะฝนตกไงนั่งกินข้าวก่อนรอให้ฝนซา
บรรยากาศในร้านโอเคมาก จับยวนอร่อยไหม
อร่อย ติดหวานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราอยู่ร้านยากุซ่าจนเราอิ่มท้องและเรามีเห็นเมนูเขาอลังการงานสร้างมากแล้วเราก็เลยโอเคเราจะได้กลับมาอีกแน่นอนวันหนึ่ง
อนุโมทนาบุญเด้อพระธาตุพนมแล้วเด้อ
คุณประสงค์นางสาวกนกการบุญเก่ากาฬสินธุ์200 บาทสาธุปัจจัยหยอดตู้เลยนะครับ ไฟผูกแขนอย่าลืมหยิบมาด้วยนะครับ ลูกปัจจัยหยอดตู้เลยนะครับ นางสาวนนทิยายาเนาะหนองคายสาธุ
พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคนเพกต้าที่ไปเพราะว่าเพกต้าเจตนาก็คือจะไปสักการะแล้วก็อยากจะไปเดินเวียนเทียนสวดมนต์รอบพระธาตุพนมประวัติของพระธาตุพนมเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุก็คือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละเอามาจากชมพูทวีปเลยนะสมัยนั้นน่ะพูดถึงพระมหากัสสปะแล้วก็พระอรหันต์500 องค์ที่นำพระอุรังคธาตุเนี่ยมาจากชมพูทวีปแล้วก็จะมีท้าวพญาผู้ครองนครทั้ง5เป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบันอันนี้เป็นย่อๆแล้วกันเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองแต่ต้นพุทธกาลนพ.ศ. 8อะไรพวกนี้เข้าไปถึงวัดแล้วเราก็สักการะหลักๆก็คือเพียงต้าไปเดินเวียนเทียนที่พระธาตุพนมได้ทั้งหมด9รอบไม่ต้องเลข9เพราะว่าเพียงต้าสวดมนต์ด้วยเดินไปสวดมนต์ไปก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ3แล้วก็คูณ3ไปแล้วสวดไปเดินไปก็ฝนก็ตกแล้วได้ใช้ชุดกันฝนด้วยจ้าทุกชุดกันฝนนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยก็ค่อยๆเดินไปพระอาจารย์กับเจ้าหน้าที่ก็ประกาศอ้าวโยมที่เดินกลางฝนนะระวังลื่นเด้อเราก็ได้เดินกลางฝนสบายไม่มีใครมาเดินกับเราเลยเพราะไม่มีใครซื้อชุดกันฝนเหมือนเราเลยประมาณรอบที่7ได้อะฝนซานักท่องเที่ยวก็เข้ามาเพกต้าเริ่มมีเพื่อนแล้วพอหลังจากเดินรอบๆแล้วก็โอ้โหสบายใจ happy แล้วไปเดินรอบนอกก็ไปเห็นรอบๆก็จะมีพระนะมีพระรอบๆมีใส่น้ำมันตะเกียงด้วยแล้วก็ไปไหว้แต่ละจุดไปไหว้พระด้านหน้าทำบุญนะทำบุญเขียนที่สร้างโบสถ์สร้างศาลาอุ้ยทำบุญเยอะมากเลยทุกคนเพกต้าเอาบุญมาฝากนะขอให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขความเจริญมีความแข็งแรงคิดเงินคิดงานใดๆก็ให้สำเร็จเดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีโอกาสได้ไปสักการะพระธาตุพนมเช่นกันนะสักครั้งหนึ่งนะดีสุดๆเลยท้องฟ้านี่คลึ้มมากเลยแต่รอบๆก็สวยนะ
คำไหว้พระธาตุพนม เติมน้ำมันตะเกียงกัน เติมน้ำมันตะเกียงกันนะ เติมน้ำมันตะเกียงจะได้สว่างไสวเหมือนไฟตะเกียง สว่างไสวโชติช่วง ไม่ดับเลย นะเติมให้กับครอบครัว ธรรมะเปิดโลกโอสถทิพย์ครอบครัว ทุกคนเลยนะ เราเป็นกุศลกันไปนะ มาเติมน้ำมันตะเกียง เติมแล้วก็ต้องทำบุญด้วยทุกคนทำบุญทำบุญหยอดตู้ สาธุ น้องหมาที่วัดพระธาตุพนม สบายเหลือเกินค่ะสบายเหลือเกินลูก นี่เป็นเรือเนี่ย เรือแม่นางตะเคียน เรือโบราณนาง1,300นะบุญนะบุญไป
ฝากบุญมาให้ทุกคนนะ บ๊ายบาย อิ่มบุญกันทั่วหน้า